ครับเคยิ่งเจริญเครดิตครับเช้านี้ก็เอารอกขนาดเบอร์500กับเบอร์1000นะครับมาให้นานาพิจารณากันนะครับนี่ขนาดเบอร์500กับเบอร์1000ครับ ผมสงสัยมากครับว่าลงไปแล้วมีสอบถามเข้ามาเยอะนะครับแต่เขาบอกว่าทำไมขายถูกจังขายจริงหรือเปล่า <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงแล้วเนาะบอก ขายถูกก็กลัวโดนโกงบอกตายละ เนี่ยครับตัวนี้เบอร์500ผมขายอยู่280เบอร์1000ผมขายอยู่350ครับ ก็งงเหมือนกันนะครับผมให้เลขไปก็ เลขหมายเลขบัญชีไป ยศหน้าบัญชีก็มีนะครับผมบอกผมเป็นตำรวจเขาบอกเขาไม่เชื่อ <laughs> ตายแล้วไม่รู้จะพูดยังไงเอามาดูกันเอาดูอีกทีนี่เบอร์500ครับนี่ เป็นรอกของอาชิโน่นะครับเบอร์500เป็นรอกใหม่นะครับนี่รอกใหม่ลูก มี ball bearing 4+1นะครับนี่ ตกพวกนี้ตกเป็นสปิวน่ารักน่ารักครับ เล็กๆเป็นรอกตกสปิวนะครับนี่ เบอร์พันเบอร์นี้ตัวนี้เบอร์500เสียงหวานๆครับนี่เสียงหวาน เบรกไว้ใจได้เลยครับเบรก เบรกเอาอยู่นะครับผมว่าผิดคิวตัวนี้3โลก็น่าจะไหวนะครับนี่3โลปล่อยเบรกหวานๆ นี่ครับ สนใจทักมานะครับตัวนี้เบอร์500ปล่อยอยู่280จริงๆ <laughs> ตัวนี้เป็นเบอร์พัน เบอร์พันตัวนี้ก็จะออกไปแนวตกหน้าดินแหละครับ ตกหน้าดินที่ราคาไม่สูงมากนัก นะครับ ตัวนี้2ตัวนี้ กันกลับเป็นบอลแบริ่งด้วยนะครับนี่กันกลับหยุดแล้วหยุดเลยเป็นบอลกันกลับนะครับ เบรก เสียงกริ่งหวานๆเลยครับ เป็นรอกใหม่นะครับก็ไม่ต้องรีวิวอะไรกันมากแต่ผมงงกับ <laughs> ลูกค้าผมเอาไปลงใน Marketplace นะครับ เขาบอกสนใจกันเยอะแต่เขาไม่กล้าซื้อเขาบอกว่าราคามันถูกจังบอกเอ้าตาย <laughs> เอาละว่าขายถูกก็ว่ากลัวถูกโกงอีกตายแล้วผม ส่งเลขบัญชีไปบอกเป็นตำรวจก็บอกไม่เชื่อบอกตาย ไม่รู้จะขายกันยังไงแล้วเนาะ ก็ นี่แขนเปลี่ยนเป็นซ้ายขวาได้นะครับแขนนี่เป็นโลหะแข็งแรงเลยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้350ตัวนี้280รวมส่งนะครับนี่ นะท่านใดสนใจนี่เห็นไหมต่างกันเยอะนะ เห็นไหมเบอร์500กับเบอร์1000ครับก็เป็นรอกใหม่นะครับนี่รอกใหม่ มันก็ต่างกันพอสมควรนะ ขนาด ครับฝากไว้ครับงงจังเลย